วันนี้โค้ชปูแน่นจะพามาฝึกโปรแกรมเลือดเดือด ซึ่งเป็นการฝึกแบบ push and pull นั่นเอง ในชุดการฝึกแรกของเราเราจะเริ่มด้วยท่า dumbbell incline press จำนวนครั้งที่เราใช้คือ 12-15 ครั้ง และจะ superset ด้วยท่า lat pull down เป็นจำนวน 12-15 ครั้งทำสองท่านี้ติดต่อกันทันทีครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาที และกลับมาทำใหม่ 4 เซตครับ มาในชุดการฝึกที่ 2 ครับผมจะเริ่มต้นด้วยท่า dumbbell low incline ครับ จะเป็นการปรับม้าที่เอียงลงมาอีกระดับหนึ่งจำนวนครั้งที่ใช้เหมือนเดิมครับคือ 10 ถึง 15 ครั้ง และจะ superset ด้วยท่า neutral grip lat pull down ซึ่งเป็นการฝึกปีกด้านนอกของเราจำนวนครั้งอย่างที่บอกครับผม 12-15 ครั้งจำนวนเซตอยู่ที่ 4 เซต และในชุดที่ 3 เราจะฝึกในท่าที่คลาสสิกที่สุดครับผมก็คือท่า dumbbell bench press ครับจำนวนครั้งที่ใช้คือ 12-15 ครั้ง ประเด็นสำคัญคือต้องยกจนหมดแรงในทุกๆเซตครับ และจะ superset ต่อด้วยท่า reverse grip lat pull down ครับ ซึ่งจะทำให้ปีกส่วนล่างของเราทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองจำนวนครั้งที่ใช้ก็คือเท่ากับที่เล่นอกเลยครับ คือ 12-15 ครั้ง ฝึกทั้ง 2 ท่านี้เป็นจำนวน 4 เซตด้วยกันครับ และเราจะมาต่อด้วยชุดที่ 4 ทันทีด้วยท่า dumbbell lateral raise เพื่อฝึกกล้ามเนื้อไหล่ข้าง ให้มีความกว้างและความคมชัดเพิ่มมากขึ้นครับจำนวนครั้งที่ใช้คือ 12-15 ครั้ง เมื่อทำครบแล้วครับ ต่อทันทีด้วยท่า Cable Pullover เพื่อฝึกกล้ามเนื้อปีกของเราเพิ่มเติมครับทำให้หลังของเรามีความกว้างเพิ่มมากขึ้น และเป็นการเก็บรายละเอียดของกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเราด้วยเช่นกันจำนวนครั้งที่ใช้คือ 12-15 ครั้งทั้งหมด 4 เซตด้วยกัน และหลังจากฝึกเสร็จเราจะต่อด้วยชุดที่ 5 คือท่า Face Pull ครับเพื่อทำให้ตัวของไหล่ส่วนหลังของเรา มันมีขนาดและมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นจำนวนครั้งที่ใช้อยู่ที่ 12-15 ครั้งครับ และเราจะฝึกต่อในท่า Cable Crunch ทันทีครับผม ก็คือฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราจำนวนครั้งที่ใช้คือ 12-15 ครั้งเหมือนกันครับ ฝึกทั้งหมดนี้เป็นจำนวน 4 เซต ใครอยากสร้างกล้ามได้เยอะๆ ลองเอาไปทำกันดูครับผม